สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมทอมธเนศลีลาภรณ์นะครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลทุกๆคนนะครับเกี่ยวกับธุรกิจโซนะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆนะครับที่จะสามารถสร้างรายได้นะครับหลักแสนหรือแม้กระทั่งหลักล้านให้กับเพื่อนๆได้นะครับในปี 2557 นะครับ วันนี้นะครับธุรกิจโซนะครับภายใต้ระบบ S55 นะครับเป็นการรวมตัวกันระหว่างกลุ่ม Cover แล้วก็ Together นะครับเรามีสโลแกนในกลุ่มนะครับว่าโชคดีที่เราก้าวไปด้วยกันเรามาดูนะครับว่าเราโชคดียังไงนะครับที่เราสามารถก้าวไปด้วยกันได้นะครับเรื่องแรกเลยครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่อาจจะไม่เคยได้ฟังเรื่องของธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเราอาจจะมองธุรกิจเครือข่ายนะครับมุมหนึ่งแต่วันนี้ผมคงจะมาเสนออีกมุมมองหนึ่งที่ผมเห็นนะครับมันคล้ายๆกับเลขนี้เลยครับเพื่อนๆคงเห็นเป็นเลข6แต่ถ้าเกิดให้ดูแบบนี้นะครับเพื่อนๆคงตอบเป็นเลข9มันคล้ายๆเรื่องของธุรกิจเครือข่ายนี่นะครับที่ระหว่างคนทำกับระหว่างคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับอาจจะมีความคิดความเข้าใจนะครับเหมือนกับมองคนละด้านกันซึ่งไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดครับเพราะเราแค่มองคนละด้านกันแต่วันนี้นะครับผมคงจะมาเสนอด้านที่ผมทำนะครับที่ผมเห็นว่าธุรกิจเครือข่ายนี้ดียังไงบ้างให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆใหม่นะครับลองฟังดูนะครับ วันนี้ถามว่าไม่ว่าเพื่อนๆนะครับจะเป็นนักศึกษาทำงานประจำหรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับทุกๆคนผมเชื่อว่าคงจะมีเป้าหมายนะครับในการสร้างชีวิตอีก 5-10 ปีข้างหน้า ถ้าเพื่อนๆเป็นนักศึกษานะครับเพื่อนๆคงคิดว่าวันเนี้ย อีกกี่ปีเราจะเรียนจบและเมื่อเราจบไปแล้วนะครับเราอยากที่จะมีเงินเดือนกี่บาททำงานอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆกำลังทำงานประจำอยู่ก็เชื่อว่าเพื่อนๆคงกำลังมองหานะครับสักวันหนึ่งที่เราจะมีรายได้มีเงินมากพอที่จะไปสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับถ้าพี่ๆนะครับกำลังมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมก็เชื่อว่าคงไม่มีใครนะครับที่คิดอยากจะทำงานไปตลอดชีวิตนะครับวันหนึ่งคุณก็ต้องคิดว่าเราจะมีธุรกิจที่เติบโตแล้วก็สามารถที่จะเกษียณตัวเองได้ สรุปคือนักศึกษาก็อยากมองหางานคนมีงานก็อยากมองหาธุรกิจคนมีธุรกิจก็อยากที่จะวางแผนเกษียณตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคือวันนี้คนทุกคนนะครับผมว่าโดยสรุปเนี่ยต้องการเงินและเมื่อมีเงินนะครับก็ต้องการเวลาแต่วันนี้สิ่งที่อยากจะนำเสนอนะครับ คุณเนี่ย เคยคิดไหมครับว่าถ้าคุณมีเครื่องมือสักอย่างหนึ่งที่มันดีมากๆเลยที่สามารถให้เงินแล้วก็เวลาคุณนะครับพร้อมๆกันในเวลาไม่เกิน 5-10 ปีได้คุณว่ามันน่าสนใจไหมครับ ซึ่งวันนี้นี่นะครับ อยากจะให้ทุกๆคนนะครับรู้จักเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเงิน4ด้านงาน4ประเภทนะครับวันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับสักอาชีพหนึ่งแล้วกันนะครับที่ผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงรายได้นะครับสร้างรายได้ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเรากำลังพูดถึงหมอ1คนครับที่ทำอาชีพแพทย์นะครับหมอ1คนนะครับที่เป็นอาชีพแพทย์เราก็เรียกว่า employee นะครับก็คือเป็นลูกจ้างนะครับหมอ1คนทำงานในโรงพยาบาลก็เป็นลูกจ้างมีเงินเดือนจากโรงพยาบาลนะครับ แต่เชื่อไหมครับถ้าเกิดหมอคนเดียวคนนั้นนะครับมีเงินเก็บมากพอแล้วเขาสามารถที่จะมาเปิดคลินิกเป็นของตัวเองได้เราก็เรียกว่า self employed นะครับก็คือหมอคนนี้ก็เป็นเจ้าของกิจการ งานลักษณะ2แบบนี้นะครับ employee หรือ self employed นะครับเราจะเรียกว่าลักษณะรายได้แบบ active income ความหมายคือต้องใช้แรงแล้วก็เวลาเนี่ยแลกกับรายได้ซึ่งแน่นอนคือเมื่อเรามีแรงเราก็มีรายได้แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่มีแรงนะครับเราก็ไม่มีรายได้นะครับเมื่อเราป่วยรายได้เราก็ป่วยตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือ อีกช่องทางนึงนะครับของการสร้างรายได้นะครับก็คือเขาเรียกว่าคนฝั่งขวาก็คือเขาเรียกว่า business owner นะครับอาชีพแพทย์นะครับหมอหลายๆคนนะครับเมื่อ ประสบการณ์สูงขึ้นเขาก็อาจจะไม่ต้องเป็นหมอในโรงพยาบาลละนะครับเขาอาจจะไม่ได้เปิดคลินิกละแต่เขาเนี่ยเริ่มที่จะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเองเลยหมอคนนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ตรวจอะไรเองเยอะมากแล้วนะครับแต่เขาก็จ้างหมอเก่งๆนะครับแล้วก็ทำระบบให้ดีๆนะครับซึ่งเขาก็สามารถเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้นะครับเขาเองก็ไม่ต้องใช้เวลาส่วนตัวนะครับในการไปตรวจคนไข้นะครับแต่ระบบของโรงพยาบาลนั้นเนี่ยก็จะทำให้เขามีรายได้ได้นะครับซึ่งแน่นอนคือไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพหมออาจจะเป็นอาชีพอื่นๆก็ได้นะครับที่เขาสร้างระบบขึ้นมานะครับวันหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของระบบระบบก็ทำงานแทนเขาได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับหมอคนเดียวกันนั่นแหละครับเมื่อเขามีรายได้นะครับเยอะมากพอแล้วนะครับเงินที่เขามีเงินเก็บมากพอนะครับแน่นอนคือการที่เขาจะไปฝากธนาคารเฉยๆนะครับกินดอกเบี้ยประมาณ 2-3% นะครับเขาอาจจะเอาไปลงทุนหลายๆอย่างนะครับซึ่งเขาก็จะมีรายได้จากการลงทุนตรงนั้นนะครับเขาอาจจะไม่ต้องทำงานอยู่บ้านไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลเลยครับแต่เขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเราเรียกตรงนี้ว่า investor หรือนักลงทุน ซึ่งรายได้ประเภทนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็น passive income นะครับแรกๆอาจจะใช้แรงนะครับบวกเวลาแต่สักพักหนึ่งนะครับแรงแล้วก็เวลาที่เราลงไว้เนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินจากนั้นนะครับทรัพย์สินที่เราสร้างขึ้นมานี้นะครับจะเป็นรายได้ได้นะครับซึ่งบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทรัพย์สินอะไรที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับผมจะอธิบายให้เห็นภาพว่าเรามีทรัพย์สินนะครับประมาณ 3-4 แบบที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถมีรายได้แบบ passive income ได้แบบที่1เลยครับ ก็คือรูปแบบของที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็กำลังต้องจ่ายเงินให้กับใครบางคนที่เป็นเจ้าของคอนโดเจ้าของหอพักเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่จริงไหมครับนั่นแหละครับเจ้าของก็ไม่ต้องเหนื่อยในการทำงาน30วันนะครับแต่เขาเพียงแค่นะครับเก็บค่าเช่าจากการที่คุณอยู่30วันในห้องพักในห้องเช่าที่คุณอยู่นะครับ อันที่2ก็คือนะครับถ้าเกิดคุณมีเงินมากพอคุณอาจจะไปซื้อหุ้นนะครับรอเงินปันผลนะครับแล้วหรือคุณอาจจะฝากธนาคารแล้วก็รับดอกเบี้ยนะครับซึ่งนี่คือแบบอันที่2นะครับอันที่3ก็คือนะครับลิขสิทธิ์ทางปัญญานะครับอาจจะมีใครบางคนนะครับที่ สามารถที่จะเขียนหนังสือผลิตแอปพลิเคชันนะครับหรือหลายๆอย่างที่คุณสามารถจดลิขสิทธิ์เป็นของคุณได้แล้วคุณก็เก็บค่าเช่านะครับแล้วคุณก็เก็บนะครับรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ได้นะครับ หรือคุณเป็นเจ้าของเครือข่ายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยช่องทางนี้นะครับคุณอาจจะคิดถึงเจ้าของเครือข่ายมือถือนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเครือข่ายมีหลากหลายมากเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเมื่อคุณคิดถึงเครือข่ายเนี่ยอยากให้คุณเห็นไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ LINE นะครับคือวันนี้อะไรๆก็เป็นเครือข่ายไปหมดเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ ซึ่ง ข้อดีของการที่เราจะเป็นเจ้าของรายได้แบบ passive income มันทำให้วันนี้นะครับเวลาของ1คนในการทำงานนะครับโดยปกติคน1คนจะเรียนหนังสือ20ปีแล้วก็คงทำงานนะครับประมาณ 30-40 ปีนะครับเพื่อวางแผนในการเกษียณตัวเองนะครับวันที่คุณเกษียณคุณก็จะใช้เงินที่คุณหามาเนี่ยตลอด40ปีนะครับในการใช้ชีวิตนะครับแต่มันจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเกิดวันนี้เนี่ย ไม่ว่าชีวิตคุณจะผ่านมากี่ปีแต่คุณจะมาทำธุรกิจที่เราเรียกเป็นโปรเจกต์นะครับที่ใช้เวลาเนี่ยประมาณ5ปีแล้วมันเสร็จนะครับแล้วโปรเจกต์นี้นะครับจะก่อให้เกิดเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งของคุณนะครับแล้วคุณก็จะมีรายได้นะครับที่ให้คุณสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับโปรเจกต์นี้นะครับก็คือโปรเจกต์ที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับซึ่งธุรกิจเครือข่ายนะครับก็จะมีหลายๆรูปแบบนะครับแต่เดิมเนี่ยจะเป็นธุรกิจเครือข่ายแบบแฟรนไชส์นะครับคำว่าแฟรนไชส์ก็คือเหมือนกับเราเนี่ยลงทุนเปิดสาขาขึ้นมา ถ้าเราต้องการสร้างยอดธุรกิจนะครับต่อ1สาขาเนี่ย100,000 บาทเราก็เปิดหน้าร้านเพิ่มเราอยากมียอดธุรกิจอีก1สาขานะครับอีก 100,000 แล้วก็เปิดอีก1สาขานะครับ ทีนี้ธุรกิจเครือข่ายที่หลายๆคนนี่เข้าใจผิดนะครับมันก็คือรูปแบบของธุรกิจขายตรงในสมัยก่อนเราต้องการยอดขาย100,000เหมือนกันครับแต่เราต้องการคน10คนมาขายสินค้าคนละ10,000 บาทก็เป็น 100,000 บาทเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมกำลังพูดถึงเครือข่ายสมัยใหม่นะครับที่เป็นเครือข่ายผู้บริโภคหรือเครือข่ายผู้ใช้นะครับเราต้องการยอด 100,000 นะครับจากการที่มีคนนะครับ100คนซื้อสินค้ากันเพียงแค่คนละประมาณ 1,000 บาทนี่คือรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายในสมัยใหม่นะครับ วันนี้นะครับหลายๆคนนะครับอาจจะเข้าใจธุรกิจเครือข่ายผิดนะครับผมกำลังจะพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าอะไรคือธุรกิจเครือข่ายนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยทีเดียววันนี้นะครับร้านค้าแบบนี้ร้านสะดวกซื้อนะครับห้างสรรพสินค้าเคาน์เตอร์แบรนด์หรือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมเชื่อว่าคนหลายๆคนเนี่ยเข้าร้านพวกนี้เป็นประจำเข้าไปเพื่ออะไรครับก็เข้าไปเพื่อซื้อสินค้าเหล่านี้นะครับสบู่แชมพูเครื่องสำอางนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะถามเรานะครับประมาณ 3-4 ข้อคือเราซื้อสินค้าพวกนี้นะครับมากี่ปีละ นะครับแล้วเราเนี่ยซื้อสินค้าเหล่านี้นะครับเดือนละประมาณกี่บาท นะครับ เราซื้อล่าสุดเมื่อไหร่ นะครับลองถามตัวเองดูครับแล้วคำถามสำคัญก็คือเราซื้อสินค้าพวกนี้ในร้านแบบนี้เราเคยได้เงินคืนหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็คงตอบในใจเหมือนกันแน่ๆนะว่าไม่เคยได้เงินคืนทำไมถึงไม่ได้เงินคืนนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเรากำลังเป็นเครือข่ายของใครบางคนอยู่วันนี้นะครับเราลองคิดภาพดูว่าสินค้าพวกนี้ยังไงเราก็ต้องซื้อต้องกินต้องใช้แทนที่เราจะเป็นเครือข่ายของใครบางคนวันนี้เรามาเป็นเจ้าของเครือข่ายดีกว่าหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้ผมลองถามเพื่อนๆดูครับว่า หากวันนี้นะครับมีร้านค้าที่เราคุ้นเคยมากๆสมมุติ2ร้านนี้นะครับระหว่างร้านบุ๊กกับวัตสัน ถ้ามันอยู่ติดกัน เพื่อนๆต้องการจะซื้อ คิแบบต้องการจะซื้อนะครับอาหารเสริมหรือเครื่องสำอางนะครับเพื่อนๆจะเข้าร้านไหนดี ผมว่าเพื่อนๆอาจจะเข้าบอกว่าร้านไหนก็ได้แต่สมมุติว่านะครับ ร้านบูธเขามีข้อเสนอขึ้นมาว่าวันนี้เขาให้เพื่อนๆนะครับสมัครเป็นหุ้นส่วนในการที่เพื่อนๆเนี่ยซื้อประจำและเพื่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะซื้อของที่นี่หรือชวนคนที่รู้จักมาซื้อของที่นี่นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะรับรายได้จากยอดที่คุณซื้อหรือคนที่คุณแนะนำเข้ามาได้เพื่อนๆว่าดีไหมครับอย่างนี้นะครับคำถามที่ผมอยากจะถามคือนะครับถ้าวันนี้ร้านบูธให้เงื่อนไขแบบนี้ คุณจะได้เข้าวัตสันอีกไหมครับ แน่นอนคือก็คงไม่เข้าแล้วถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงคือบูธกับวัตสันนี่นะครับเขาก็ไม่ให้เงื่อนไขแบบนี้กับคุณแน่นอนนะครับว่าคุณไม่ต้องลงทุนเลยแต่คุณสามารถซื้อสินค้าแล้วก็รับเงินปันผลคุณสามารถชวนเพื่อนแล้วก็รับเงินปันผลเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือวันนี้นะครับผมอยากจะถามว่าวันนี้คุณรู้จักร้านค้าที่ให้เงื่อนไขแบบนี้หรือเปล่า ผมเชื่อเลยครับว่าที่เพื่อนๆรู้จักนะครับไม่มีแน่นอนวันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าคำว่าธุรกิจเครือข่ายก็คือนะครับวันนี้ธุรกิจเครือข่ายคือการที่ธุรกิจหนึ่งธุรกิจเนี่ยนะครับเปิดร้านแบบนี้นะครับแล้วก็มีสินค้าแล้วบริการที่มีคุณภาพแล้วก็เปิดโอกาสนะครับให้คนทุกคนนะครับทั้งผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นหุ้นส่วนนะครับในการที่เป็นเจ้าของร้านแบบนี้หน้าที่ของหุ้นส่วนอย่างเราคือนะครับเราไม่ต้องลงทุนแต่เราลงแรงในการ กระจายข่าวบอกเครือข่ายที่เรารู้จักนะครับว่าวันนี้ร้านค้าแบบนี้นะครับเขาให้เราเนี่ยซื้อสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็มีเงินปันผลคืนให้แต่ละเดือนด้วยนะครับ ซึ่งนะครับปัจจุบันเนี้ยผมว่าโลกของเรานะครับ ตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับ เป็นอะไรเป็นเรื่องราวของเครือข่ายที่มีเขาเรียกว่าผลประโยชน์ตอบแทนคืนกลับมา ถ้าเป็นในสมัยก่อนนะครับ เราคงรู้จักระบบที่เรียกว่าสหกรณ์นะครับ สหกรณ์คือเป็นการแบ่งประโยชน์กันนะครับ ระหว่างผู้ที่นะครับซื้อสินค้าร่วมกันแล้วก็มาลงทุนแล้วก็คืนกำไรในแต่ละเดือนนะครับ ถ้าเป็นในสมัย ที่เดี๋ยวนี้นะครับ ก็จะเป็นธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเครือข่ายเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมานะครับ หรืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับต่างๆ ที่ วันนี้นะครับมีหลายแอปมากเลยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้นะครับ ใครก็ได้เนี่ยมีนะครับแอปดีๆ ก็สามารถไปขายผ่านช่องทางที่เรียก App Store ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรม Line นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นโปรแกรมที่ดาวน์โหลดฟรี แต่ Line สามารถทำรายได้จากเครือข่ายผู้ใช้มือถือ แล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ยนะครับทั่วโลกเลยเขาจะโหลดสติกเกอร์มานะครับ ซึ่งสามารถทำรายได้สูงมากนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี้นะครับ ถ้าวันนี้เราไม่มีเงินลงทุนนะครับ บางทีเรายังไม่สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้ได้ แต่ธุรกิจที่ทุกๆคนนะครับ สามารถเป็นเจ้าของได้แน่ๆก็คือการลงทุนกับธุรกิจเครือข่าย ซึ่งวันนี้หลักการในการเลือกทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ก็คือธุรกิจเครือข่าย ที่มีทีม marketing ที่เป็นมืออาชีพนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะขอแนะนำทีม marketing มืออาชีพให้เพื่อนๆฟังนะครับ